ก็ง่ายๆเลยนะปึ๊บ
สกิล Q ที่เป็นตรงอย่าเพิ่งใช้ใช้สกิลนี้ก่อน
หรือถ้าเราจะใช้ skill E skill เดียวให้คุ้มเลยก็ฝ่าดาวกระสุนมา พอจะเข้าก็
C ทีนึง
หรือถ้าเราบุกจากอาร์ตเราก็ต้องปิด หรือถ้าบุกจากกลางทางนี้นะ ยิงไปตรงๆเลยก็ได้ ใช้ skill C ไล่
ต้องตามสกิลมา
เราก็จะเข้ามาข้างหลังได้การบุกไป B นะครับ หรือถ้าเราบุกจาก B main นะก็ใช้ skill C ปิดไปแล้วก็วิ่งตามเข้าเข้ามามุมนี้